บาทสิ
อุ้มอุ้มซะ
ฝาบาทหลานคุณยายบอกอุ้มอุ้ม เนี่ยเด็กเพิ่งตื่นนอน
ลูกกัน
เด็กเหม็นฉี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยัง เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีคร
เดี๋ยวจ้า
โอ้ยายจะคิดัถึงหนูแน่ๆเลยลูก
บ สวัสดีครับ
โชว์พุงโชว์พุง
โอ้
โชว์พุง อีธานโชว์ซิกแพค
สุดหล่อสุดหล่อ พี่น้องกำลังจะเดินทาง
Just cut left.
กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพ มาดูหลาน โอ้ยยายก็อยู่ <laughs> อยู่กับหลานคลอป๊อกยาย
ยายก็อยู่ได้
อยู่ยายว่ายายอยู่ได้ เป็นห่วงแต่ยายแหละจ้ะ ปีนี้กะเพิ่นก็อยากซ่าลงหลายเนาะ
I go Bangkok today.
ใกล้สิหกจะสิอยากซ่าจักหน่อยนึงเนาะยายเนาะ
เออ จ้า
แต่ว่า
Seven A M.
ยังรู้สึกว่าโอ เคใช่ไหม
Uh, check in at my
โอเค
ข้างใน
hotel.
โอเค
เออยังโอเคโอเคแต่ช้าๆหน่อย
เพราะว่า น้ำหนักลดลงแล้วก็เบาตัวเราทำอะไรก็ง่ายไม่หนัก
Yeah.
เมื่อก่อนแม่ก็จะอ้วนกว่านี้นิดนึงเนาะแต่ว่า
หกสิบเดี๋ยวนี้ห้าสิบสี่
พอแล้วอย่าให้ผอมกว่านี้
โยเผื่อมันลดลงก็ไม่
<laughs> ก็
แต่ว่า มันมันมันลดนั่นเพราะอะไรข้าวก็กินนิดเดียวกินอาหารเสริมนี่ข้าวกินนิดเดียวพี่แหม่มว่าน้ำน้ำหนัก
อ๋อ แม่กินแม่กินถั่งเช่าอะค่ะแม่กินถั่งเช่าที่
ทางข้าว แต่ก่อนโอ้ยพุงนี่นมกับพ่อนม
แต่ว่าแข็งแรงดีแล้วแต่ว่าน้ำหนักก็จะลดลงอะค่ะ โอเค
พี่แหม่มนึกว่าแม่หนูคือบ่ลดเพิ่นว่า
เดี๋ยว
เอาบ่ลดแล้วมันกิน
คนสวยจะขับรถไปส่ง <laughs> มากอดยายให้แฟนคลับดู
อืม
<laughs> โอ้รักแม่
อืม
เอาเอาระวังคิ้วลูกหายนะแม่ <laughs> โอ้ย
อืม อืม เอออีสานเอ้ย
<laughs> หอมเท้าอีธานมา
จะได้มีกำลังใจ เลี้ยงเหลน
อ่าเท้าเหม็นมาก อ๋อ
Dina föräldrar?
อ่าลูกเขยบอกว่าอยากให้พ่อกับแม่ไปเที่ยวสวีเดนอีกเพราะว่าอ่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู
อยากไปอยู่ จ้ะ
่
Mm. Om ni orkar.
จ้ะ
ถ้าถ้าแม่ยังแข็งแรงถ้าแม่ยังไหวจะให้ไปเที่ยวอีก
พ่อพ่ออยากไปอยู่พ่อ
แต่แต่ปีหน้าเนี่ยอยากจะไปแคนาดาใช่ไหม
แม่แม่กลัวป่วยเหมือนเดิมแม่กลัวกลัวความป่วยไง
ก็เราก็รู้แล้วว่าเราจะป่วยเป็นอะไรไงเราก็คือโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะเป็นโรคของแม่เนาะ
ฮันเล่เวลาขึ้นเครื่องบินแม่
ก็ก็ลุกฉี่ก็ต้องดื่มน้ำแล้วก็ลุกฉี่เป็นระยะอย่างนี้ไง
แม่กลัวมันติดอยู่ใน
อืม
เครื่องนะเครื่องบินกลัว
คือแม่กลัวการเดินทางมากเพราะเคยไปป่วยที่สวีเดนเนาะ
เออ
โอเค
Vad sa hon?
เอ่อ mamma är lite rädd att bli sjuk som när hon åkte till Sverige.
Ja.
อืม อ่ะกอดหน่อยกอดยายกอดยายหน่อยอ่ะกอดกอดกอดอ่ะกอดกอด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลูกเขยวะ
อืม
โชคดีครับโชคดีครับ
<laughs>
See you next
ก็ goodbye bye bye ตาเดินเร็ว bye bye
Bye bye, Ethan.
bye bye ตาเดินเร็
It was very nice to meet you.
ว
I must say.
เอออุ้มเป็นระเบิดนี่ไอ
So, see you next time.
คราวนี้อุ้มเป็น
See you next time, Ethan.
<laughs> ไม่รู้เรื่องอีธานไม่รู้เรื่องเอามือยันออก <laughs>
You wanna go with us?
โอเค
You wanna go with us?
ตะกี้น้องพีแกเลยกลัวฝรั่ง
อีธาน อีธานไปสวีเดนไหมอีธานไปสวีเดนโอ้อีธานจะไป
อันนี้ นี่ อีตานตะเอเอ๊ะ
เออหนูจะไปสวีเดน
เอออันนี้นี่นี่นี่
อ่ะหนูจะไปสวีเดนหนูจะไปสวีเดนโอ้พี่น้องคิดฮอดหลานแล้วไอ้นะ
ไป
โอ้เขาน่าชังมากเลย
ไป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 ออกไปออกไปส่ง
ของปกปักรักษาเราลูกเด้อให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีโชคมีลาภได้มีชัย
อาลิงมา
Bye.
เออวันนี้มีโชคเด้อลูกเด้อคุณพระคุ้มครองปกปักรักษาให้อยู่ดีสุขภาพดี
ลาแม่ แม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะแม่
มีโชคมีชัยอ้าว
บ้า
คุณยาย อ้าวคุณเสด็จลูกเดินทางปลอดภัยลูกเด้อขึ้นเครื่องเมื่อไหร่
จ้าแม่ ขึ้นวันพฤหัส
อ๋อ
แต่จะไปอยู่กรุงเทพสักสามคืนจะไปหาเนี่ยดูต้นมะตูมแขกไอ่อะปลูกเองกับมือนะแม่เนาะดูซิมัน
เออ จัดการของ อืมอืมสวย
มันเป็นพุ่มเป็นพวงแล้วได้กินด้วยมะตูมแขกพี่น้องอันนี้คือปลูกเอง
อืม โอ้ใครมาก็ได้กินก็เขาก็เด็ดไปกินลาบ
คนชาวบ้านเขาก็ได้เก็บไปกินนะแม่เนาะ
เออเนี่ย มีบุญหลายที่ปลูกเอาไว้
แล้วไอ้ดอกดอกไอ้ฮิรัญญิกาเนี่ยก็จะยื่นมาทางบ้านแม่เนาะถ้าแม่จะตัดก็ตัดได้ถ้าอยากตัด
เนี่ย เออ นั่น ไม่เป็นไรชอบดอกไม้
แม่ชอบใช่ไหมคะ
ใช่อ่านดูแต่มันขึ้นไปศาลพระภูมิเจ้าที่จ้า
คนถามว่าดอกฮิรัญญิกาเนี่ย
แม่มันก็ต้องเป็นโซ่เนาะ
นี
เขามีกลิ่นหอมไหมนะคะไอจำไม่ได้ว่าพี่คนไหนถามเนาะ
่ เอามานี่ ไปเลยแม่ไปกรุงเทพแล้ว
อันนี้ไม้นะเนี่ยเดี๋ยวไอจะดมให้ดูเนาะเดี๋ยวไอมุดเข้ามา
หนูก็ช่วยเขา
เมื่อวานนี่เขารำคาญ
ไอ้ยิ้ม ไอ้ยิ้มหวาน
พาไปขี่รถพาไปของเขารำคาญ
เขาจะมีกลิ่น
อาจารย์
ค่ะ
หอมอ่อนๆนะคะหอมอ่อนๆนะคะหอมหอมนิดๆค่ะแต่ไม่ใช่หอมแบบไม่ใช่หอมแบบเอ่อพวกเอ่อ
ยิ้มไปแล้ว อาจิ้ง อยู่ก็ช่วย อย่างงอแงช่วยนะลูกนะ
ดอกมะลินะคะ
ให้อยู่ดีเด้อ
นี่แหละโอเคไปไปไป
อืม
รถมาแล้วรถมาแล
ไปไปไป
เออ
ไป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 เราจะเข้ากรุงเทพแล้วแล้วก็จะบินกลับสวีเดนนะคะ
้ว
ดอกแม่ดอกดีดีเนี่ย
นี่ก็
แม่ดูพ่อหลาน
<laughs> ถ่ายคลิปไว้นะคะ
เออเนี่ยโอ้ยจะกินไอ
จ้าแม่
เนี่ยมะม่วงนี่ดอกอย่างสวยเลยตัดมึงเนี่ยถ้าไม่ตัดต้นนี้มันจะไม่ได้รับแสงแดด
นะคะ มัน มันแตกยอดออกแล้วก็กำลังติดดอกมะม่วงนี่นะอร่อยนะแม่มันจะแบบ
เออ อร่อย อร่อยมาก
ไม่ไม่เปรี้ยวมากไม่เปรี้ยวมากแต่มันจะ
เออไม่เปรี้ยวมาก
เวลาซุกยิ่งอร่อย
โอ้ซุปเนี่ยหวานหอมเลยเนี่ย
ทำไมหนูไม่ลืมตา
หวานหอมเห็นไหม
ได้กินได้กิน
โอ้ยแม่อะไรที่ไอ้ปลูกมันงามหมดเลยแม่
ดูเหมือนตาบวม
เนี่ยดีแล้วเอาต้นไม้นี้ออกมะม่วงมันได้รับแสงแดดมันจะดกมันจะงาม
จ้าแม่ จ้าจ้าจ้า สวัสดีจ้ะ ตอนนี้เรา on the way to Bangkok นะคะ ตอนนี้ถึงสระบุรีแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เข้าตัวเมืองไอจะบอกว่า อันเดอร์สขับรถช่วยน้องบีนะ จริงๆไอก็จะขอขับแหละ เพราะว่าอันเดอร์สขับหวาดเสียวมาก นะคะระยะที่เขาจะแซงหรือจะอะไรอย่างเงี้ยคือสั้นมากเลยตะกี้โดนรถปิกอัพนะคะบีบแตรใส่ด้านหลังไอ้นี่กรี๊ดเลย Hur känner du?
Jag känner mig ganska trygg.
เขาบอกว่าเขาเขามั่นใจว่าซันพี่น้องมั่นใจว่าซันปิยรักษ์หัวใจสิวายเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือ นี่แหละค่ะ ทางเข้าสระบุรีนี่แหละจ้ะรถก็เริ่มหลายแล้วจ้ะมื้อนี้วันจันทร์วันจันทร์ วันจันทร์ที่เจ็ดเนาะจ้ะเนาะไอ้ก็ยังบ่ฮอดใส่จ้ะแวะไปเรื่อยแวะไปเรื่อยๆจ้ะ โอเคจ้า ซ้ายเข้าขวาอะไร จ้าไอจะรีวิวห้องพักนะคะ ที่โรงแรม The Bakery Bakery มันอ่านว่า Bakery Hotel นะคะ อันนี้เป็นโรงแรมที่หลานสาวไอนะคะ น้องบีนะคะเขา เขาทำงานอยู่เนาะแต่ช่วงนี้บีก็ลาคลอดนะคะ แล้วก็ลาพักร้อนตอนที่ช่วงที่แม่กับน้ามาเมืองไทยเนาะ ก็เดี๋ยว ไอจะขอรีวิวตรงนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะ มันจะเป็นห้องเขาเรียกห้อง corner นะคะ ซึ่งมันจะมองเห็นวิวอยู่รอบๆโรงแรมอะค่ะ ก็จะมีเตียงที่เป็น เตียงใหญ่นะคะ <laughs> แล้วก็ เตียงเล็กค่ะ นี่เลย จริงๆห้องนี้มันสำหรับคนที่มีมีครอบครัวเนาะมีลูก อันนี้ก็น่ารักเชียวค่ะ แล้วตรงมุมเล็กๆนี่ไอชอบนะคะ จะมี ขนมเบเกอรี่นะคะ <laughs> แล้วก็เขียนว่า Happy Honeymoon <laughs> นี่ไอว่าน้องบีต้องเซอร์ไพรส์อะไรแน่ๆ เพราะว่าเขาขอ booking number อะค่ะ เขาขอ booking number ของห้องด้วยเนาะ เดี๋ยวนะไอจะให้ดูข้างนอกนี้ ฝั่งนู้น มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ โรงแรมอะไรเนาะ ตรงนั้นน่าจะเป็นใช่ใบหยกหรือเปล่าคะ ตึกใบหยก นะคะ วันนี้ที่โคราชก็ เอ้ย ที่โคราชก็อากาศก็จะร้อนที่กรุงเทพก็จะร้อนนิดๆเหมือนกันเนาะ ส่วนทางฝั่งนี้นะคะ ก็อย่าไปดูนะคะ ความรกเพราะไอเอาของวางไว้หมดแล้ว แล้วก็นู่นห้องกว้างมากค่ะ เป็นห้องที่กว้างมาก นะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้นะคะ ซึ่งพวกไอยังไม่ได้เอาอะไรใส่เลย เนี่ยค่ะ ตู้แวบ ก็มีความความเยอะนะตู้ ไปเปิดให้ดูก็ได้ค่ะ มีตู้เซฟด้วยนะคะ แวบตู้เซฟอยู่ข้างล่างตรงนี้ ตู้กว้างมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราเปิดประตูออกปุ๊บไฟมันก็จะติดโดยอัตโนมัติ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องน้ำจะเป็นแบบ
น้ำก็กัน
ธรรมดาเนาะ ธรรมดาไม่ได้ไม่ได้อลังนะคะ ไม่ได้อลัง แต่ว่าก็จะมีความกว้างนะคะ เนี่ยเลย เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันค่ะ พวกไอ้เข้าไปใช้แล้วนะคะ เพราะว่าพอมาถึงก็แบบ ปวดทิ้งช่องกันเลยทีเดียว นะคะ นี่ก็มีร่องรอยของการใช้นะคะ ปกติเขาจะวางไว้สวยงามนะคะ นะคะ เครื่องสุขภัณฑ์ก็ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ American Standard ห้องน้ำของเราก็จะเป็นแค่ เออ เป็นแบบ shower ธรรมดานะคะ ไม่มีอ่างนะคะ เพราะโดยปกติไอกับอันเดอร์จะไม่อาบน้ำในอ่าง <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ อือฮึ สวัสดีดาริง
สวัสดีครับ
เราอยู่ไหนคะ
Central World.
เซ็นทรัลเวิลด์
Bangkok.
<laughs> นี่ไง
Seeing eyes of mine,
เห็นยัง ก็
what do you feel
วันนี้มีนัดกับพี่ๆนะคะ
beside?
มีนัดกับ พี่กับน้องที่เซ็นทรัลเวิลด์
I don't know where we're gonna fly like you did sometime.
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะคะ
Seeing eyes of mine.
ของเซ็นทรัลเวิลด์นะ คะ food court นะคะ
Love, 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 I wanna be strong, strong.
แว
We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it.
แล้วนี่ก็คือ เย็นตาโฟเส้น ใหญ่แห้ง
Love, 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 I wanna be strong,
คือกล้วยทอด
strong.
อ้าว
We're doing wrong, wrong, wrong,
พูดถูกไหมเนี่ย แล้วอันน
but I'll change it,
ี้ ของพี่ไพกินหอยทอดนะคะ
change it.
food court ที่นี่ก็ค่อนข้างใหญ่เลยแหละไม่อย่าเรียกว่าค่อนข้างเลย อันเดอร์สไปสั่งข้าวผัดปูอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยังไม่กลับมาเลย
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing Wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my stream. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll